คาดรีโดมิเนียนขอเสนอ ปังคุงกับเจมส์ ที่เดินมาด้วยกันอย่างรักใคร่กลมเกลียวก็คือ ชิมแปนซีอัจฉริยะปังคุงกับคู่หูบูลด็อกเจมส์ คู่หูสองตัวนี้มักจะแสดงให้เห็นถึงการเข้าขาที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอ ที่จริงแล้วปังคุงกับเจมส์มีบ้านเกิดอยู่ที่อาโซคาดรีโดมิเนียนเมืองอาโซจังหวัดคุมาโมโตะ โดยปกติแล้วจะอยู่กับพวกเพื่อนๆผู้น่ารักเล่นกันบ้างเที่ยวกันบ้าง สำหรับเจมส์แล้วรู้จักกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆเวลาเล่นสนุกก็อยู่ด้วยกัน และปังคุงที่คาดรีโดมิเนียนก็ออกแสดงกับคุณมิยาสวะนักฝึกสัตว์ตอนนี้กำลังแสดงกันอยู่เลย ดูเหมือนว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะอ่ะบอกมาให้ชัดๆหน่อยไอ้หยุดเดี๋ยวนี้บอกว่าอย่าไงอย่าเอ๊ะจริงๆเลยเธอนี่ทำไมทำอย่างนี้นะ
อ๋อ หมวกของปังคุงเองเหรอเนี่ย แต่ปังคุงสวมหมวกแล้วดูดีจริงๆเลยเนาะ
การแสดงบนเวทีอันแสนสนุกกับรอยยิ้มปังคุงและเจมส์ผู้น่ารักและนี่เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาชิ้นแรกครับเชิญชมได้เลย ชิมแปนซีอัจฉริยะปังคุงเกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันเอ็ด ส่วนสูงแปดสิบสี่เซนติเมตรน้ำหนักสิบสามกิโลกรัม นิสัยคือร่าเริงแจ่มใส ของกินที่ชอบองุ่นกับพุดดิ้ง แล้วก็คู่หูบูลด็อกเจมส์ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันสาม น้ำหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม นิสัยคือรักเด็กมาก ซุกซน ของกินที่ชอบคือ บีฟเจอร์กี้ ที่นี่ก็คือสถานที่เล่นลับๆของปังคุงกับเจมส์ ดูแล้วรักกันดีจริงๆ ที่จริงแล้วนะครับแม่ของปังคุงเองก็เคยแสดงบนเวทีกับผมมาก่อนเหมือนกัน แม่ของเขานิสัยดีมากเลยแล้วปังเองก็เป็นลูกคนที่สามของเขา ทำให้ผมได้ดูแลแม่ลูกถึงสองรุ่นเลยแหละครับ ทำให้รู้สึกว่าผูกพันกันมากนะครับรู้สึกได้ถึงการพบกันโดยมีชะตาต้องกันเลยแหละครับ จริงๆแล้วก็เหมือนกับเป็นคนเลี้ยงเด็กคนนี้แหละนะครับเพราะว่าแม่เขาไม่ได้เลี้ยงก็เลยต้องหาคนอื่นมาเลี้ยงเขาแทนแต่เดิมเนี่ยก็มีคนดูแลมาก่อนผมด้วยนะครับก็เลยทำให้เขาชอบคนมากๆชอบเล่นมากๆร่าเริงแจ่มใสพอดูแล้วเขาน่ารักมากเลยแหละครับ ออกแนวไอดอลเลยนะครับเนี่ยเสียแต่ว่าหูกางไปหน่อยตาก็โตโตดูแล้วก็จัดว่าเป็นพวกหน้าตาดีแบบรูปหล่อเป็นนายแบบเลยแหละครับ แบบว่าหาไม่ได้ทั่วๆไปนะครับ ดูสิครับนั่นแถมยังมีนิสัยชอบเล่นกับคนมากๆด้วย เราก็เริ่มจากให้เขาคิดเองอย่างหาทางหยิบผลไม้กินให้ได้และแบบเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นโมโมะจังจะยอมแพ้ใน สองสาม นาทีแต่ว่าปังคุงเนี่ยจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดและจะทำให้ได้ทุกๆครั้งด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ไม้เขี่ยหรือว่าจะวิธีไหนอะไรก็แล้วแต่ต้องลองหลายๆวิธีจนกระทั่งได้ผลไม้มาซึ่งความสามารถนี้มันคนละระดับชั้นกับทั่วๆไปเลยนะครับ แน่นอนครับบนเวทีนี่ก็ไม่ได้ปังคุงแสดงผาดโผนอะไรหรอก อย่างตอนนี้เล่นเรื่องด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลอยู่นะครับก็ให้เขาจดจำโดยเล่นสนุกไปด้วยเพราะฉะนั้นความรู้สึกอยากเรียนรู้ไม่มีเลยทั้งปังและผมแต่ว่าจะใช้การเล่นไปแล้วก็ชมหรือว่าดุเพื่อจดจำได้เพราะฉะนั้นปังที่มีสมาธิดีซึ่งใครๆนี่ก็ชมเป็นประจำอยู่แล้วล่ะครับแสดงให้เห็นว่าเขาไม่เครียดนะครับครับเราไม่ใช้วิธีบังคับขู่เข็นให้เรียนรู้เด็ดขาด ภาพปังคุงกับคุณมิยาสวะระหว่างการซ้อม ดูเหมือนว่าเล่นกันมากกว่าการแสดงนะครับ เอาละ กรุณาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใช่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  ครับขอบคุณครับ ใช่แล้วปังเก่งจริงๆขอบคุณครับใช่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 อ่ะทีนี้ยืนขึ้นได้ทีนี้ก็หมุนนะหมุนหมุนหมุนติ้ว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 หมุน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 ใช่แล้วหมุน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 ไปเวียนหัวไหมปังคุงอ่าดีดีมากดีมากดีมากหมุนหมุนหมุนอ่ะกลับมา อ่าตั้งใจนะ อ่ะตั้งใจต่อไปก็กระโดดกระโดดเลย กระโดดโยนมา โยนมาอัพอุ๊บดีมากโอ้โห ปังเก่งจริงๆเลยเก่งมากเก่งมากเก่งมากกอดที่กอดที่อืมเก่งมากเลยนะอืมปังคุงเก่งมากอืม อืมเก่ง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 อืมอีกทีทีอืม อืมมามาข้างนี้มั่งอืมเก่งจริงๆเลย ปังคุงดูสนุกจริงๆด้วย เจ้าตัวนี้เนี่ยขี้ร้อนตลอดเวลาเลยแหละครับแล้วก็หอบแหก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 ทั้งวันเลยนะหน้าร้อนนี่ไม่ชอบเลยใช่ไหมแล้วก็เจ้าตัวนี้นะแปลกมากเลยสำหรับบูลด็อกเพราะหัวดีมากเพราะจริงๆแล้วปกติเนี่ยบูลด็อกนี่จะหัวไม่ค่อยดีครับ แต่เจ้านี่นะหัวดีเรียกว่าระดับอัจฉริยะเลยละครับเพราะว่าจำอะไรต่ออะไรได้ดีมากๆแล้วก็ชอบคนมากโดยเฉพาะเด็กเนี่ยรักมากเลยครับ พอจบการแสดงแล้วเด็กๆตัวเล็กๆอย่างเด็กประถมตะโกนเรียกเจมส์แล้วก็เป็นกระโจนเข้าใส่เลยแหละครับก็เอาเป็นว่าชอบเด็กเล็กๆมากเป็นที่สุดเลยแหละครับสำหรับเจมส์นี่นะครับ ให้ทำอะไรก็ทำให้ตลอด อ๋อก็รักกันดีนะครับ ก็ตอนแรกเลยคือเจมส์เนี่ยยังไม่โตเป็นเด็กเล็กๆอยู่ ปังคุงเองก็ตัวเล็กๆอยู่เหมือนกัน ตอนแรกก็เลยเอาแต่ทะเลาะกันตีกันครับ แล้วพอได้ถ่ายทำนอกสถานที่บ่อยๆ ก็รักกันดีขึ้นแบบค่อยๆเป็นค่อยไป แบบรักกันดีมากๆเลยนะครับ ระหว่างนั้นในครั้งแรกสุดเลยที่ปังคุงเดินกับเจมส์เนี่ยพอเจออะไรที่น่ากลัวก็ทิ้งเจมส์แล้วปังคุงก็เผ่นแนบหนีไปคนเดียวเลยครับ แต่ว่าตอนนี้สิปังคุงจะไม่ยอมปล่อยสายจูงเจมส์เด็ดขาดเลยครับ ไม่ว่าปังคุงจะเจออะไรที่น่ากลัวยังไงก็ตาม ก็จะต้องพาเจมส์ไปด้วย ก็เลยคิดว่าเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะทำให้ในใจของผมเนี่ยอบอุ่นครับ ตอนนี้เป็นเหมือนพี่น้องกัน ปังคุงกับเจมส์และความสัมพันธ์นั้นตอนนี้ก็ยิ่งแนบแน่นขึ้นไปอีก และตอนที่ปังคุงเล่นน้ำที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่ไปเกาะอิชิคาเกจิมะก็ได้ไปว่ายน้ำทะเลเล่นกันครับ ปกติแล้วชิมแปนซีจะว่ายน้ำไม่ได้ คุณมิยาสว่าเองยังตกใจเลย สมกับเป็นชิมแปนซีอัจฉริยะปังคุงแหมท่าทางสนุกใหญ่เลยนะปังคุง เออเจมส์ก็ด้วย
楽しいんだ。うわー、ジェームズ。
เอ ออ้าวอ้าวปังคุงปังคุงอืมอ้าวโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเบาปังคุงแล้วคุณมิยาสว่าก็ยังเล่าเรื่องที่ไม่เคยบอกกับใครมาก่อนด้วย คือเวลาจะกระจี้แล้วจะหัวเราะใหญ่เลยแหละครับ ปังคุงเนี่ยนี่ครับนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมคือเป็นไงนี่คือเสียงหัวเราะของปังคุงนะครับเด็กๆจักรจีได้ทุกที่เลยแหละครับปังคุงจะแสดงอยู่ที่นี่อโซคาตรีโดมิเนียนสามรอบต่อวัน โดยเป็นการแสดงบนเวที ชื่อเรื่องก็คือต้นไม้แห่งฝัน นักฝึกสัตว์คุณมิยาสวะสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสเปิดสวนสัตว์ เป็นการแสดงโชว์บนเวที จากนี้เชิญชมกันเลยครับ
จากนี้ไปขอแนะนำให้รู้จักกับซิมแพนซีอัจฉริยะกับผู้ฝึกคุณมิยาสวะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับครับและนี่คือปังคุงไงครับเอ่อเป็นชิมแปนซีเด็กผู้ชายวัยสามขวบครับก่อนอื่นก็เชิญรับชมการเดินอันน่ารักของปังคุงกันก่อนเลยครับเอาเดินไป เป็นไงครับ น่ารักใช่ไหมล่ะครับ แม้แค่เดินอย่างเดียวก็น่ารักแล้วนะครับ โอ้เดินได้เท่จังเลยนะเธอเนี่ย แถมยังเดินด้วยสองเท้าด้วย ปกติแล้วชิมแปนซีจะเดินในท่าที่เรียกว่า knuckle walk นะครับจะใช้มือยันไปด้วยในขณะที่เดินแต่ว่าปังคุงเนี่ยเดินได้เลยครับเป็นไงครับแน่เห็นไหมครับนั่นนั่นนั่นเซแทะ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 ไปเลยครับ เกือบล้มใช่ไหมนั่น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 อย่าล้มนะอย่าล้มนะเราสองคนเคยไปถ่ายทำนอกสถานที่ที่เกาะอิชิซากิในโอกินาวาเลยนะครับก็สนุกดีนะ ของกินก็อร่อยนะ แม่ ที่เกาะอิชิซากินะครับตอนนั้นเป็นหน้าหนาวพอดีแต่ว่าพอปังคุงไปถึงก็แดดออกจ้าเลยอากาศดีจังเลยนะ ใช่ไหมปังคุงก็เลยโดนแดดเนี่ยเผาซะเกรียมใช่ครับ เกรียมดำนะครับดูเลยครับ เห็นไหมใช่ไหม แล้วท่านที่เข้าชมในวันนี้เป็นผู้หญิงนะครับทุกๆท่านก็สวยสวยทั้งนั้นเลยนะปังคุงอ้าว ปังคุง ผู้ชมผู้หญิงวันนี้สวยจริงๆนะอ้าว ผู้ชมเขาอุตส่าห์มาดูกันนะเนี่ยฮะ หัดเกรงใจกันซะบ้างสิ เข้าใจความหมายภาษาญี่ปุ่นคำว่าเกรงใจไหมเข้าใจนะ งั้นเอาใหม่นะปังคุงผู้ชมผู้หญิงวันนี้สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่สักหน่อยอ่ะก็ถามอีกครั้งนะมีคนที่ไม่สวยด้วยใช่ไหมอ่ะอ่ะ มีเหรอจริงดิหาเจอด้วยเหรอ หาเจอเหรอ แถวไหนอ่ะอ๋อหยุดเลยหยุดเลยเอานิ้วชี้ได้ยังไงแหมเธอนี่ขอโทษด้วยนะครับรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ชี้ให้ชัดๆหน่อยได้ไหมล่ะว่าคนไหนเอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะบอกให้หยุดจะไปชี้เขาตรงๆอย่างนี้ไม่ได้เสียมารยาท พักหลังๆนี้ผู้ชมมาถามบ่อยๆครับถึงเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับปังคุงก็เอาเป็นว่าที่ใกล้เคียงที่สุดก็เหมือนกับครูกับนักเรียนที่โรงเรียนนั่นแหละครับ ดังนั้นปังคุงก็ให้ความเคารพกับผมมากเลยทีเดียวละครับจริงๆนะครับนี่ จริงนะ อะไร จริงๆนะครับจิตใจก็ดีครับ แล้วครูนักเรียนเราก็อืม อืม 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 อ้าวทำอะไรเนี่ย อะไร อะไม่ได้ทำอะไรเหรอ เชื่อได้ป่ะเนี่ย เชื่อได้นะ ก็เป็นคู่หูชั้นยอดของผมอะครับนะครับสำหรับปังคุงนี่อะไรกันเนี่ย มาตบก้นปิ๊บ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 อย่างนี้เธอนี่จริงๆเลยนะหันหน้าไป หันอ่าปังคุงเนี่ยมาล้อเลียนฉันใช่ไหมฮะ เอ๊ะแอบหัวเราะเยาะเย้ยในใจด้วยใช่ไหม หัวเราะใช่ปะอ่ะหัวเราะจริงๆด้วยเห็นไหม ฉันก็อยากจะพูดให้ชัดๆไปเลยนะที่บอกไปว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นเหมือนครูกับนักเรียนใช่ไหมล่ะรู้ตัวใช่ไหมว่าคนไหนเป็นครูอะฮะ อ้าว ไม่รู้หรอว่าเธอกับฉันนะคนไหนเป็นครูอ่ะ งั้นไปคิดดูสิ อ่ะคิดออกยังคิดออกไหมอ่ะนะ คิดออกแล้วนะงั้นคิดออกก็ถามหน่อยคนไหนเป็นครูเหรอ <laughs> ก็ถามว่าคนไหนเป็นครูยังไงล่ะอ้าว แล้วนักเรียนอ่ะอ้าวนั่นจบกันเลยกลับกันแล้วกลับกันอู้บ่นไปก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมามาดีกันเถอะนะดีกันดีกว่ารักกันไว้มาจับมือกันหน่อยสิอืมดีมากจะโอ้นี่มือเหรอเนี่ยนี่มันเท้า นี่มันเท้าดูให้ดีๆสิปะโถเท้านะเนี่ยไม่ใช่มือไม่ใช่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  ทำอย่างนี้ทำไมของเธอกันเนี่ยพอกันทีปังคุงวันนี้มีผู้ชมมาชมกันมากมายเธอก็ต้องทักทายพวกเขาด้วยนะใส่ใจเข้าไปแล้วก็พูดทักทายลงไปในไมค์นี้พูดทักทายทุกท่านที่มาชมกันหน่อยสิอ่ะเชิญ โอ้โอ้ อืมอืม โอ้โหจบสักทีคำทักทายโอ้โห โอ้ยาวจริงๆเลยครับคำทักทายของเธอเนี่ยมีกลิ่นด้วย ไม่คิดเลยว่าจะยาวถึงขนาดนี้ ไม่ใช่เวลามาดีใจนะอาละปังคุงท้ายสุดนี้เรามาทำอะไรยากกันหน่อยดีกว่านะ
Bought it.
อ่านี่นะ ฉันจะควงเชือกนะและให้ปังคุงนี่กระโดดนะถ้าจังหวะของทั้งสองคนไม่ตรงกันเนี่ยขนาดคนเองยังทำยากเลยนะการกระโดดเชือกสองคนที่ในโลกนี้มีแต่ปังคุงเท่านั้นที่ทำได้เท่านั้นดูกันให้ดีๆนะครับทุกคนครับยากมากๆเลย ระวังนะ พร้อมแล้วนะ เอาละนะสามสี่เอาโดดเข้าไปเอาโดดเข้าไปเอาโดดเข้าไป <laughs> อาปังคุงสบายจังเลยนะ อาพอพอพอเลิกเลิก เธอทำเป็นแต่แบบนี้นะ อ่าขอบใจมากเอาละครับ ชิมซีอัจฉริยะปังคุงครับโพสท่าอ่าระวังเท้าด้วย ป้องครับดีมาก
โรงละครนี้เพิ่งเปิดใหม่ๆค่ะ คุณมิยาสวะบอกว่าเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้เด็กๆที่ยังไม่มีดอกไม้บาน แต่ก็เป็น ต้นไม้ที่อัดแน่นไปด้วยความฝันเลยนะคะ ต้นไม้เนี้ยปกติจะมีสัตว์มากมายมารวมกันอยู่มากเลยล่ะค่ะ เรามาลองเรียกดูไหมคะ ปังคุง โอ้ ปังคุง กำลังจะไปทำงานเหรอคะ ร่าเริงดีจังเลยนะปังคุง หมวกของปังคุงเองเหรอเนี่ย ปังคุงใส่หมวกแล้วเข้ากันดีจังเลยนะคะโอ้ตายแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าวะฮะฮะ พยายามเข้านะ อืมเดินทางระวังนะ เอ้า คาบุโตะคุงเด็กประถมก็กลับมาแล้วโอ้ตายแล้วโยนกระเป๋านักเรียนทิ้งก็เล่นเลยเหรอคะ คาบุโตะคุงต้องทำกันบ้านก่อนไม่ใช่เหรอไม่ไหวเลยนะ <laughs> ทุกคนก็อยู่กันแบบนี้แหละนะคะ ความปลอดภัยของต้นไม้นี้มีสิงโตคอยปกป้อง และไม่ใช่สิงโตธรรมดานะคะเป็นสิงโตสีขาวที่แปลกประหลาด ตอนนี้กำลังจะมาแล้วล่ะค่ะงั้นก่อนที่สิงโตจะปรากฏตัวมีเรื่องจะเตือนกันก่อนอย่างนึงนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่แถวแรกถึงแถวที่สามช่วงที่สิงโตออกมาห้ามลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้นั่งเด็ดขาดเลยนะคะพอเห็นอะไรเคลื่อนไหว เขาก็จะมีสัญชาตญาณที่จะพุ่งเข้ามาหาเราเลยละค่ะเพราะฉะนั้นนั่งอยู่กับที่อย่าลุกไปไหนเด็ดขาดนะคะ งั้นขอแนะนำให้รู้จักสิงโตขาวค่ะ เชิญพบกับเขาเลยค่ะ เฮ้ย ตัวจิ๋วเดียว สิงโตตัวเล็กจังเลย ค่ะ สิงโตขาวค่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาละ มาเริ่มกันใหม่ดีกว่านะคะ เรามีแขกรับเชิญมาจากเมืองจีนด้วยไอดอลของโลกคุณแพนด้าค่ะ เชิญเลยค่ะคุณแพนด้าโอ้ตายแล้ว โอ้ยคุณแพนด้าก็มาด้วยเชิญทางนี้เลยค่ะคุณแพนด้าแหม มีสัตว์แปลกๆมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะเนี่ย งั้นเหรอคะ และต่อไปจะเป็นสัตว์อะไรนะ โอ้ คุณนกค่ะ คุณนกก็กลับมาแล้วนะคะเนี่ยตรงนั้นเป็นห้องของเขาละมั้งเอ้าคุณแพนด้าเป็นอะไรคะหรือว่าได้เวลาอาหารของทุกคนแล้วละมั้งคะเนี่ยโอ้เข้าใจแล้วล่ะฉันมีถาดอยู่ค่ะฮารุจังของกินที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยช่วยไปเก็บมาให้ทีได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะฮารุจังไปเก็บอาหารนะอ่ะนี่จ้ะช่วยหน่อยนะหยิบมานะหยิบมาหยิบมาอ่าใช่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 จ้าเก่งมากอ่าอ่าอ่าไปอ้าวโอ้คาบุโตะคุงก็มาช่วยด้วยเหรอโอ้ขอบใจมากเลยสมกับเป็นลิงเลยนะคะเนี่ยปีนต้นไม้เก่งจริงๆเลยอะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคาบุโตะคุงก็สู้เขานะ ค่ะขอบคุณมากเลย ตอนนี้เราเก็บวัตถุดิบมาได้แล้วเหลือแต่เอามาทำอาหารคงยุ่งยากหน่อยนะคะ ค่ะ อืมอืมว่าไงนะอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อฮะ เห็นว่ามีพ่อครัวด้วยเหรอ อ้าวฮารุจัง จริงๆด้วยอะเขียนไว้ว่า รายการอาหารวันนี้ เอาละเรามาดูรายการอาหารวันนี้กันดีกว่านะ ว่ามีอะไรกันบ้าง โอ้ วันนี้มีหมูชุบแป้งทอดละแหม นี่นะ ของโปรดของฉันเลยละค่ะ ขอทานด้วยคนได้ไหม ตื่นเต้นจังเลยนะ มาทานด้วยกันนะอ่า เอ๊ะ คุณหมูเป็นอะไรไปคะ คุณหมู คุณหมูคะ คุณหมู โอ๊ย หนีไปนะ คุณหมูรีบหนีไป โอ้เชื่อแล้ว คุณหมูเอาเอาปังต่อเชือดไปบนตัวคุณหมูแล้วโอ้อย่านะปังคุงหยุดนะ คุณหมูก็รีบหนีไปสิ หยุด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 หนีไปหนีไป โอ้ยอย่าตามมานะปังคุงหยุดได้แล้วหยุดนะทำแบบเนี้ยเพื่อนไม่คบนะรู้ไหมหยุดได้แล้วแหม ว่าแต่ลองดูโน่นสิปังคุงต้นไม้แห่งความฝัน เราอยากให้ดอกไม้บานเต็มต้นเลยนะคะ จริงไหมอ่ะคราวนี้ใครเนี่ยโอ้ ใครอะนะโอ้ขอโทษนะคะคุณวิยาสว่าเกือบล้มนะคะเกือบล้ม
เมื่อกี้เขาลื่นใช่ไหมครับ
อ๋อลื่นเลยคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ที่คุณผู้หญิงเมื่อกี้บอกว่าอยากจะให้ต้นไม้นี่มีดอกไม้บานอย่างนั้นใช่ไหม
คะ โอ้ค่ะ โอ้บอกเลยคะ
แหม
บอกค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณตาดอกไม้บานนะครับคุณตา
โอ้
อ้าวโปรยเข้าไปโปรยเข้าไปคุณตา คุณตาครับวิธีโปรยมันรุนแรงไปหรือเปล่าครับอ้าวโปรยใหญ่เลยไม่หยุดเลยโอ้
บานแล้วค่ะ
บานเต็มต้นเลยล่ะครับ แหมคุณตาขอบใจนะเพราะคุณตานะเนี่ยเอาละคุณตาสุดท้ายนี้โชว์ท่าเจ๋งๆหน่อยด้วยอ่านั่นแหละครับ
อ๋อค่ะเท่จริงๆเลย
เอาล่ะครับ ดอกไม้ก็บานสวยงามก็ได้เวลากล่าวคำอำลากันแล้วล่ะครับอ่าโรงละครนี้ก็เพิ่งเปิดเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมีอายุได้ไม่ถึงขวบปีเลยนะครับจากนี้ไปก็จะมีการแสดงใหม่ๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีนี้ไปเราจะแสดงละครโดยมีโปโกจังกับปังคุงนำแสดงเรื่องด็อกเตอร์ดูลิตเติ้ลกันนะครับเป็นเรื่องตลกที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะจะเปิดแสดงตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมปิดเทอมหน้าร้อนก็มาชมผลงานกันใหม่เชิญมาเที่ยวชมได้เลยนะครับ
<laughs> และท้ายที่สุดนี้จะขอแนะนำสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งใจแสดงในวันนี้กันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ ลิงญี่ปุ่นไคคุงค่ะ ที่อยู่บนไหล่ของฉัน ลิงฟุซาโอมากิฮารุจัง ทางด้านโน้นบลูด็อกเจมส์คุง รับบทคุณตาชิมแปนซีปกโกจัง และตัวเอกของวันนี้ชิมแปนซีอัจฉริยะ ปังคุงค่ะ <laughs> วันนี้อุตส่าห์เจียดเวลามาเข้าชมขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ การแสดงของปังคุงกับเจมส์เข้าขากับคุณมิยาสว่าได้เป็นอย่างดี น่ารักจริง ๆ เลยนะครับ แถมหลังการแสดงก็ขาดไม่ได้สำหรับบริการแฟนๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อสมุดรวมภาพ ปังคุงก็เซ็นชื่อให้ทีละเล่มทีละเล่ม เป็นเหมือนกับดาราดังเลยนะครับ